สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องโอถนัดขวาทุกคนครับ พี่น้องคนไหนที่อยากจะขับรถบรรทุกเป็นเหมือนเดิมครับผมไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อหรือว่ารถพ่วง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มฝึกจากจุดไหนจะฝึกยังไงหรือว่าจะหาข้อมูลความรู้ได้จากที่ไหนก็ที่นี่เลยครับเพียงแค่พี่น้องกดติดตามช่องโอถนัดขวาไว้ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำให้พี่น้องได้นำไปฝึกไปปฏิบัติตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้เช่นเคยครับผม วันนี้จะมีเทคนิค หรือว่ามีวิธีการ ตัดต่อหางรถพ่วงสำหรับมือใหม่นะ วันนี้เน้นสำหรับคนที่ขับหกล้อสิบล้อเป็นแล้วที่ว่าอยากจะขับรถพ่วง เราจะมาดูวิธีการ ตัดและต่อหางรถพ่วง สำหรับพี่น้องที่เริ่มฝึกหกล้อหรือว่าสิบล้อก็ มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ครับผมเผื่อครั้งหน้าเรามีโอกาสได้ขับรถพ่วงเราก็จะ ได้นำวิธีนี้ไป ปรับใช้ใน ในการทำงานของเรานะเราไปเริ่มดูกันเลยครับผมกับขั้นตอนการ ตัดและต่อหางรถพ่วงสำหรับมือใหม่นะอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยครับผม ครับผมไปดูกันครับ ครับผมสำหรับวิธี วิธีตัดต่อหางสำหรับรถพ่วงนะอันดับแรกเลยคือครับผมจอดรถให้ตรง ตรงยังไงเราดูจากกระจกนะครับ ให้เราดูจากกระจกชัดหรือเปล่าเดี๋ยวดูชัดๆครับผมนี่ให้มันตรงกันไหมหัวกับหางให้มันตรงกันนะฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายครับผม ฝั่งซ้ายก็ดูกระจก ครับผมดูกระจกนะ มันตรง ชัดไหมครับเนี่ยครับคือให้หัวกับหางตรงกัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดหางแต่ละขั้นตอนเลยนะครับผม ครับผมอันนี้คือมุมมองที่อยู่ที่อยู่ข้างนอกรถนะพยายามให้มันตรงกันครับตรงให้หัวกับหางตรงกันอย่างนี้นะ สำคัญคือให้จอดในพื้นเรียบ นะครับผม หัวกับหางให้ตรงกันอย่างนี้นะครับผมจะไปดูวิธีตัดเลยครับ อันดับแรกครับผมให้ลองหมอนนะ หาหมอน หาไม้ขอนหนุนล้อไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู วิธีตัดแต่ละขั้นตอนนะ ครับผม สำหรับ รถพ่วงจะมีสองแบบนะ อ่าแบบที่มีสายไฮดรอลิกด้วยคือจะมีชุดสายไฮดรอลิกอันนี้ไม่มีนะครับผม ชุดตัวตัวลูกหรือว่าตัวตัวหางเนี่ย รถรุ่นนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ครับผม เขาเรียกว่าเป็นรถสไลด์มันจะมีล้อ สำหรับใช้ตัวแม่ ตัวแม่นะครับผมเนี่ยตัวแม่นี่นะให้ดูชัดๆนี่สำหรับใช้ตัวแม่ลากเพื่อไปเทไปดัมนะครับผมมันสไลด์ได้ มันเลยไม่มีสายไฮดรอลิกนะ วิธีตัดก็ถ้ารถคันไหนรถพ่วงที่เป็นรถพวกดัมดินดัมอะไรจะมีสายไฮดรอลิกแล้วก็ปลดสายไฮดรอลิกให้เรียบร้อย แล้วก็สายลมแล้วก็ปิดลม ปิดลมนะครับ ปิดลมสองข้างเสร็จแล้วก็ปลดสายลมปึ๊บ เสร็จแล้วก็เป็นสายไฟดึงเลยครับ ดึงปั๊บ เสร็จแล้วก็สายลมฝั่งนี้นะครับผม ปลดออกให้เรียบร้อยนะเก็บสายเรียบร้อยครับผมสายเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมงัดนะครับผม ครับผมงัดปึ๊บขึ้นไปเลย ครับผมมันจะอยู่ลักษณะนี้นะจะอยู่ลักษณะนี้ คืออันนี้แล้วก็ตรวจสอบว่าสายลมสายไฟอะไรปลดเรียบร้อยถ้ามีสายไฮดรอลิกอย่าลืมปลดสายไฮดรอลิกนะครับ สำคัญขอฝากอีกนิดนึงนะ ให้ปลดสายลมสายไฟก่อนแล้วค่อยมา งัดสลักตัวนี้นะไม่ใช่งัดสลักตัวนี้แล้วก็บางทีลืมปลดสายลมสายไฟอย่างนี้แล้วก็ เดินหน้าไปนี่สายลมสายไฟขาด ผมเคยเห็นแล้วครับผม เคยเจอมาแล้วแล้วก็เสียเวลามาต่อมานี่กว่าจะ ใช้งานได้ปกติก็ใช้เวลานาน ครับผมสำหรับพี่น้องคนไหนมีข้อสงสัยก็ก็ทักมาถามได้นะครับผมมันจะมีสองระบบฝากไว้จะมีสองระบบก็จะมีแบบที่ไม่มีสายไฮดรอลิกคือใช้สำหรับสไลด์ หรือว่าเป็นรถพ่วงทั่วไปอาจจะไม่มีสายไฮดรอลิกคือมันดัมไม่ได้ตัวลูกมันดัมไม่ได้ จะไม่มีสายไฮดรอลิกแล้วก็ที่มีสายไฮดรอลิกก็จะเป็นพวกส่วนมากจะเป็นรถอ่ารถดินนะครับผมรถรถพ่วงขนดินอย่างนั้นจะมีสายไฮดรอลิกนะอย่าลืมอย่าลืมฝากไว้ครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วอันนี้คือวิธีต่อนะเดี๋ยวเราไปดู อ่าอันนี้เป็นวิธี ตัดก่อนนะ เดี๋ยวผมขึ้นงานเสร็จปั๊บเดี๋ยวพาไปดูวิธีต่อครับผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับวิธีต่อหางก็เหมือนเดิมครับผมเราตั้งลำให้ตรงเนี่ยดูจากกระจกฝั่งขวานะครับเนี่ยมุมมองอ่า ที่อยู่ในรถนะครับเดี๋ยวจะดูก่อน นี่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ เนี่ยฝั่งซ้ายพยายามให้ตรงครับผม อันนี้คืออ่า มุมมองที่นั่งอยู่ตรงเบาะคนขับนะครับผมเนี่ยฝั่งซ้ายเราดูให้มันตรง ตัวแม่กับตัวลูกให้ตรงกันนะ ครับผมเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน ว่าวิธีต่อจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูก่อนครับ ครับ เช่นเคยครับ อันนี้คือมุมมองที่อยู่ ที่อยู่ข้างนอกรถนะ พยายาม พยายามเล็งให้มันตรงกันนะ หัวกับหางเล็ง ให้มันตรงกันได้มากที่สุด นะครับผม นี่ฝั่งขวามาดูฝั่งซ้ายนะ มุมมองมองไกลๆครับผมฝั่งซ้าย พยายามดูให้มันตรงกันมากที่สุดสำคัญ ก่อนจอดให้หาเป็น ถ้าเป็นไปได้ให้เป็นพื้นพื้นเรียบนะครับผม พื้นเรียบจะดีที่สุดเวลาเราถอยต่อมันจะ ถอยง่ายต่อง่ายสำหรับมือใหม่ อยากแนะนำถ้าเป็นไปได้ให้เลือกเป็นพื้นเรียบ พื้นเรียบอย่างเดียว มาดู เวลาถอยเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะ ก่อนถอยเราอย่าลืมงัด อันนี้นะครับผม งัดสลักตัวนี้ขึ้น นะสลักตัวนี้นะ อย่าลืมงัดขึ้นให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูถ้าเราถอยมามันจะเป็นลักษณะไหน ครับผม ครับเมื่อเราตั้งลำให้ตรงนะเราดูแล้วเราก็ถอยครับผม การถอยก็เราค่อยๆถอยมานะระหว่างถอยแล้วก็มองกระจกซ้ายกระจกขวาไปเรื่อยๆการถอยค่อยๆถอยนะ ถอยมาเลยครับครับแล้วก็ถอยมาเรื่อยสำคัญกระจกซ้ายขวาให้มองเป็นระยะระยะมองบ่อยๆนะการถอยนะครับ ถอยปุ๊บค่อยๆถอยเข้ามานะครับถอยถอยถอยมาเรื่อย ถอยปุ๊บ พอมาชนอย่างนี้ปั๊บแล้วสลักตัวนี้ก็จะ ดีดลงพอดี จังหวะที่ดีดลงเราก็ ลองโยกเดินหน้าดูโยกเดินหน้าดูให้มันตึกๆว่ารถ สลักมันลงแน่แล้วถ้าสลักมันลงจริงๆ เราเดินหน้ามันจะไม่ขยับแล้วครับผม ครับผมเนี่ยเราถอยเข้ามาแล้วมันก็จะลงลักษณะนี้นะ ถอยมาปั๊บชนปั๊บเพื่อความมั่นใจว่ามันลงล็อกดีหรือเปล่าให้เราลอง ขยับเดินหน้าดูถ้าเดินหน้าถ้ามันอ่ามันแน่นมัน มันลากไม่ไปแล้วแสดงว่าลงล็อกดีแล้วครับผมเสร็จแล้วเราก็ต่อเหมือนเดิมครับผมต่อสายลมนะเดี๋ยวไปดูต่อสายลม ครับผมนี่ต่อเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะ พยายามอย่าให้มีลมนะอันนี้อ่ามีลมมันหลวมนิดหน่อยแต่ถ้าของพี่น้องก็ถ้าเป็นไปได้ก็แก้ไขอย่าให้มันมีลมออกนะ เพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้หางของเราจะได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอันนี้มีลมออกนิดนึง ครับผมฝากไว้สำหรับ หางหรือพ่วงตัวไหนลูกตัวไหนที่มันดำได้มันจะมีสายไฮดรอลิกแต่ตอนต่อเราอย่าเพิ่งต่อนะครับผม ต่อสายไฮดรอลิกนี้เอาไว้เฉพาะเวลาเราจะดำจะจะจะดำงานเราจะเทงานเราเราค่อยมาเสียบสายไฮดรอลิกนะสำหรับชุด พ่วงที่มี ตัวหางที่ดำได้นะครับผมฝากไว้ ถ้าพี่น้องคนไหนมี คำถามหรือข้อสงสัยก็ทักมาถามได้นะครับผม เดี๋ยว มี เทคนิคมีเคล็ดลับจะฝากนิดนึงเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่หน้ารถกันเลยครับ ครับผมเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องไว้ก็คือ อย่าลืมนะครับเวลาเราถอยไป เวลาเราถอยไปต่อหางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยสมมติว่าเราต่อหางเรียบร้อยแล้วครับผม ปึ๊บ นี่ลักษณะที่ว่าต่อหางเรียบร้อยแล้ว ต่อหางเสร็จเรียบร้อยนะ สิ่งที่อยากฝากไว้ตลอดเลยก็คือเบรกมือนะครับนี่ อย่าลืมใช้นะตัวนี้เป็นเบรกตัวแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ครับเบรกหางนะนี่อ่ะนี่ให้เราลงไว้เลยครับ นะเพราะว่าเวลาเรา ถอยไป ต่อหางปั๊บเปิดลมปั๊บเราเก็บหมอนบางทีถ้าเราลืมลงเบรก เดี๋ยวรถบางทีมันอาจจะไหลได้นะครับผมอันนี้คือฝากไว้เพื่อความปลอดภัยนะสำหรับพี่น้องมือใหม่ นะครับผม นี่สำคัญอันนี้เบรกมือเวลาเราปลดเราก็ปลด ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ พี่น้องนักขับมือใหม่ของเรา อาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่อยากให้ พี่น้องที่เป็นมือใหม่เราเข้าใจถึงขั้นตอนแล้วก็วิธี ตัดต่อหางอย่างละเอียด แล้วก็รวมถึง ความปลอดภัยในการใช้รถของเรานะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืม กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมครับผมสวัสดีครับ